สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดีจะพามาดูบอนสี เออ บอนสี สามชนิดนะคะเพื่อนๆ มันจะคล้ายกันมากค่ะเพื่อนๆ อยากเอออยากให้เพื่อนๆดูได้ดู ความแตกต่างอะค่ะของบอนสีทั้งสามชนิดนี้คือมีเพื่อนๆทักมาถามกันว่า เออมันจะ ใช่ตัวเดียวกันไหมหรือว่ามันมันจะแบบมันจะ ความแตกต่างมันจะเป็นยังไงระหว่างสามตัวเนี้ยค่ะ คือเนี่ยค่ะ จะให้ดูต้นแรกนะคะ เพื่อนๆนี่สองใบนี้นะคะ อันนี้เป็น บอนสีที่ชื่อว่าผีเสื้อสมุทรนะคะ หลายๆคนก็น่าจะมีไว้ ไว้ชมกันแล้วล่ะค่ะ ผีเสื้อสมุทรตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม มันจะเป็นแบบสีชมพูแล้วก็ เอ่อตัวเม็ดสีนะคะ ตัวเม็ดสีของ เอ่อผีเสื้อสมุทรเนี่ยมันจะเป็นสีชมพู แล้วก็มันจะมีกระดูกใบ กระดูกใบออกสีจะ เอ่อเป็นเส้น ไม่ถึงกับเข้มมากนะคะ เพื่อนๆ ผีเสื้อสมุทร เอ่อพื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวแล้วก็เม็ดสีชมพูค่ะ แล้วก็เม็ดสีของเขาเนี่ย ก็มันจะออก แนวเอ่อที่ตัวที่ช่วงที่ว่ากัดสีเนี่ยก็มันจะเป็นสีบางนะคะ เป็นพื้นบางเหมือนกัน แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ว่าตามคลิปให้เพื่อนๆดูวันก่อนเนี่ยค่ะ นี่ จะร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้ สายแล้ว เกือบจะเที่ยงแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ แต่เห็นบอนสองสามตัวนี้แล้วก็พาเพื่อนๆมาดู แล้วก็ต้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นไก่เดชาค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไก่เดชา กับผีเสื้อสมุทร เขาจะต่างกันคือไอ้ตัวที่ว่าตัวนี้ไก่เดชานะคะ พื้นใบของเขาเนี่ยเป็นสีสีเขียวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวกระดูกใบ กระดูกใบของไก่เดชาเนี่ยมัน เหมือนว่ามันจะ สีมันจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ กระดูกใบแล้วก็ ตัว มันจะต่างดีว่ากับไก่เดชากับผีเสื้อสมุทรเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ เม็ดสีอะค่ะ ไก่เดชานี่มันจะออกชมพูแล้วก็เออตัวเออพื้นใบที่ว่า ตรงตรงเม็ดสีเนี่ยนะคะ เพื่อนๆตัวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบบางอะค่ะ เป็นแบบพื้นบาง พื้นใบบาง ตรงเม็ดสีบางกว่าเออไอตัว ผีเสื้อสมุทรนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นไก่เดชานะคะ เพื่อนๆลองดูว่าเปรียบเทียบกัน นี่ อันนี้ไก่เดชา แล้วก็อันนี้ ผีเสื้อสมุทร เนี่ยค่ะ นี่คือความแตกต่างกันนะคะของสองสองตัวนี้ แล้วก็มันจะมีบอนสีอีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เออเป็นบอนสีที่ว่ามี เพื่อนถามกันมา แล้วก็บอนสีต้นนี้ดีก็เพิ่งได้มาไม่นานนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็น เออได้มาในในชื่อเป็นบอนนอกอะค่ะ จะชื่อ แคโรลีนวอตัน น่าจะใช่อะค่ะ พอได้เมื่อได้มาในชื่อนี้ อืม เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เออตัวที่ว่า เม็ดสีของเขาเนี่ยค่ะ ดีว่ามันจะออกไอ้ตัวแคโรลีนตัวนี้เม็ดสีมันจะกระจาย กระจายกว่า ไก่เดชานะคะ เห็นไหมคะ ไก่เดชาเนี่ย เออ ตัวไก่เดชาเพื่อนๆเห็นไหมนี่มันมันจะบังแสงนิดแล้วอะค่ะ เพราะว่าแดดมันเริ่มมา ตัวไก่เดชาตรงขอบขอบใบเนี่ยนะคะ เขาจะมีเม็ดสีไม่ถึงกับ ริมขอบใบสักเท่าไหร่อะค่ะ ดีว่านะ แล้วก็สี ไอตัว ตัวไอแคโรลีนวอตันเนี่ย เออเม็ดสีก็จะชมพูจางกว่านะคะ เป็นชมพูอ่อนๆ แล้วก็กระดูกใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีที่ว่าสีหวานนะคะ สีออกแดงนะคะ แล้วก็มันจะตัดกันกับเออไอตัวพื้นใบแล้วก็เม็ดสีค่ะ เพื่อนๆ นี่ นี่สองใบนี้คือ แคโรลีนวอตันนะคะ เพื่อนๆ ส่วน ใบนี้ จะเป็น เออไก่เดชา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผีเสื้อสมุทรนะคะ เนี่ยค่ะ มันมันความแตกต่างพูดถึงว่าถ้าเราไม่เห็นใบตัวใบจริงๆ บางทีเราก็ เราก็พูดยากอะค่ะ ว่ามันจะต่างกันยังไงนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ไอตัวนี้คือใบที่ว่า เพิ่งคลี่มานะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือ ตัวนี้ตัวนี้คือ ไก่เดชานะคะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้คือแคโรลีน อันนี้ก็แคโรลีน แล้วก็อันนี้ผีเสื้อสมุทร เนี่ยค่ะ นี่ไก่เดชา เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม อืม อยากให้เพื่อนๆเห็น ถ้าเราได้เห็น เออ ตัวใบจริงๆเราจะดูออกนะคะ ตัว ตัวแคโรลีนวอตันเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็น เม็ดสีของเขาจะอ่อน เออ เป็นชมพูที่ว่าชมพูหวานชมพูอ่อนกว่าทั้ง เอ่อทั้งสามตัวเนี้ยค่ะ ตัวตัวเนี้ยแคโรลีนนี่ เอ่อสีเม็ดสีของเขาจะอ่อนเป็นชมพูอ่อนกว่าทั้งหมดเลยอะค่ะ เพราะว่าตัวนี้ไก่เดชาชมพูเขาจะเข้มกว่าตัวตัวแคโรลีน หน่อยนึงอะค่ะ แล้วก็เม็ดสีใบของเขาก็จะบาง ส่วนแคโรลีนนี่ ชมพูจะอ่อน อ่อนไปทางชมพูออกขาวนะคะ เป็นสีหวาน และส่วนผีเสื้อสมุทรเนี่ยเขาจะเข้ม ตัวนี้คือเข้มกว่า เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาดู เออบางทีในกล้องมันก็ แสงบ้างอะไรบ้างมันไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าถ้าเหมือน เรามีต้นจริงมันจะดูออกค่ะ มันจะต่างกันอยู่ ไอตัวแคโรลีนนี่มันเป็นจะเป็นสีหวานนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คือหลายๆคนยังสงสัยนะคะ เมื่อก่อนดีก็ยังสงสัยว่า เขาเป็นตัวเดียวกันไหมหรืออะไรยังไง แต่พอเขากัดสีเราก็ได้เห็นได้เปรียบเทียบกันนะคะ นี่ เออพามาดูกันนะคะ เพื่อนๆ เผื่อว่า จะเป็น เอ่อประโยชน์กับเพื่อนๆที่ว่าอยากจะดูหาข้อเปรียบเทียบอะค่ะ ดีก็ไม่รู้อะไรมากหรอกนะคะ คือเราเห็นตามพูดตามที่เราเห็นที่เรามีอะค่ะ ไม่ได้ เอ่ออะไรกับมันมาก เลี้ยงด้วยความชอบเลี้ยงด้วยความสวยชอบตัวไหนก็เลี้ยงตัวนั้น แล้วก็ ตอนนี้ไม้ที่สวนนะคะ เพื่อนๆยังไม่มีแบ่งเลยอะค่ะ คือ เพื่อนๆรู้ไหมมันบางต้นที่ว่าเราเพิ่งเพิ่งผ่าเพิ่งแยกค่ะ ไม้มันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางต้นมันก็ มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง มันไม่ได้โตเท่ากันเหมือนกันหมดอะค่ะ ก็เลยที่สวนนี่ยังไม่รับจองไม้นะคะ ไม่รับจองไม้จากเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่สวนเนี่ยเลี้ยงไปก็ไม่ได้ขายทุกต้นนะคะ เพราะเลี้ยงสะสมด้วยความชอบ เออบางต้นก็เป็นแม่พันธุ์ บางต้นก็คือเลี้ยงสะสมอะค่ะ ไม่ได้ขายทุกต้นไม่ได้ ปล่อยทุกต้นนะคะ จะมีแค่บางครั้งที่ว่าไม้ อยากจะคือแบ่งปันเพื่อนๆบ้างอะค่ะ งั้นแล้ว เออที่สวนยังจะไม่รับจองไม้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าใคร เออ ใคร สนใจยังไงก็ ต้องรอหน่อยนะคะ เพราะว่าที่สวนเนี่ยมันยังมีไม่เยอะค่ะ เราไม่ได้ทำแบบเยอะๆมากๆ เราแค่ว่าปลูกสะสมเพื่อความชอบด้วยความชอบอะค่ะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ แล้วก็บางครั้งก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ เอ่อทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วย เพราะช่วงนี้ยุ่งยุ่งยุ่งเยอะอะค่ะ ที่สวนก็ทำคนเดียว แล้วก็ไม่ไม่ได้มีลูกน้องไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ที่สวนเนี่ยจะไม่มีลูกจ้างอะไรเลย ที่สวนทำคนเดียวหมด แล้วก็จะมีปลูกไม้แยกไม้อะไรแบบนี้ค่ะ เออบางครั้งก็ยุ่งยุ่งไม่ได้ตอบไม่ได้ดูไม่ได้รับโทรศัพท์อะไรเลยอะค่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะที่ ทักกันเข้ามา จองไม้จองอะไรเนี่ยค่ะที่สวนยังไม่ได้รับจองไม้นะคะเพื่อนๆ เออบอกกันเลยนะคะเพราะว่า หลายๆคน บอกจองไม้จองอะไรแบบนี้ที่สวนก็มันมีไม่เยอะค่ะมีเล็กๆน้อยๆ ที่ สะสมไว้แล้วก็มีบางทีได้แบ่งปันกันแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ